สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกสู่ทุกคนทุกทุกคนทุกรุ่นทุกวัยเด้อจ้า มากินตำบักฮงน้ำเมียฝรั่ง in Sweden นะคะ สิตำบักฮงจ้า ตำบักฮงใส่ปลาแดก พริก กระเทียม มาจ้ามาตำบักฮงนำกัน กินข้าวกินข้าวกินข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกันเดียวกันนั่นแหละ พริกกับบักพริกแช่แข็ง เขาใส่ซื้อมาใส่ซองแข็งไว้จ้า หิวข้าว มีอันนี้นะ ส้มผักเสี้ยน มีส้มผักเสี้ยน กำลังเปรี้ยวแซ่บ ส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยน sweden ผักเสี้ยนป่าจ้า มานี่บ่อึดผักอึดหญ้ากินหาเก็บนำฮั้วนำสวน ผักซี่ล้อมก็เก็บนำฮั้วนำสวนกิน มาตำบักหุ่งโป๊กโป๊กโป๊กปรอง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  โซ่ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อมาเอาตำบักหุ่งไปกินเด้อจ้าเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บๆ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวกินกับข้าวเจ้า หุงข้าวไว้หลายแล้วมัน กินให้มันเบิด ก็เลยบ่นึ่งข้าวจ้ะ เพิ่มความเปรี้ยวจักหน่อย ส่วน อันนี้ น้ำเชื่อม น้ำตาล น้ำปลา ผงนัว หาผงนัวก่อนพี่น้องเลย เพิ่มความแซ่บ มาเด้อจ้า หมู่เจ้าได้หยังกินน้องมื้อนี้เนาะ กินตำบักหุ่งนำกันเด้อ กินข้าวกับตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งแซ่บๆ ปลาแดกนะ ใส่ปลาแดกลงไป ใส่ปลาร้า ขาดบ่ได้คือปลาแดกนัว โอ้ น้ำลายไหลแตกสวดๆ หิวข้าวแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง เอาตอนปลาแดกใส่น้ำจั่งแซ่บ อันนี้ปลาแดกปลาสร้อย ปลาแดกปลาสร้อย เพิ่นว่าใส่จักตอนสองตอน ลงเบิดเลย มายั่วนำกันเด้อจ้า จวดจวดตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งส้มผัก ย่างปีกไก่ ซิม พอดีเลย แซ่บ บ่ต้องปรุงหยังอีกจ้ะ มาเด้อจ้ะ พี่น้องป้องปายทุกๆ ทุกคนมากินนำกันเด้อจ้ะ พี่ฟัน เข้าตาบ่บัดนี้ แม่งบัดนี้ แซ่บบัดนี้ นั่น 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 ทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดแซ่บ เข้าตา ก็บอก เข้าตาหน่อยหนึ่ง ดี ยังบ่บอด จ้า ตำบักหุ่ง เป็นตาแซ่บบ่ มา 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 กินนำกันจ้า ทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ แซ่บเข้าตา <laughs> โอ้ย คักหลาย ข้อยก็ได้ เออ บ้าอยู่ผู้เดียว มาเด้อ แซ่บๆ มีหัวตอนไปแบบ แซ่บ มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ เอิ้นแล้วเอิ้นอีก จังแม่น กินยามใดก็บ่เบื่อ ตำบักหุ่ง ส้มผักเสี้ยนจ้า ส้มผักเสี้ยน กำลังเปรี้ยวพอดี นี่จ้า ส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยนป่า sweden เอามาดอง กำลังส้มเปรี้ยว แซ่บ พอดีแซ่บ แบบนัวเลย ตำบักหุ่ง ย่างปีกไก่ มาจ้า มากินนำกันจ้า มาจ้า มากินนำกันบัดนี้ ตำบักหุ่งส้มผักเสี้ยน ย่างปีกไก่ แซ่บๆ นำกันจ้า ผักก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า โอ้ย หลายหลายหลาย กินบ่เบิด มาเลยจ้า กับข้าวเจ้า แซ่บคือเก่า ส้มผักเสี้ยน ส้มตำ ตำบักหุ่ง กำลังเปรี้ยวพอดี ไปข้างนอก จ่ายตลาด กลับมาหิวข้าว ทันหยังก็กินอันนั้นแหละ ว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นกินก็ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ มีแต่แนวอยาก ทำความสะอาดบ้านก็บ่ทันได้แล้วอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาจักแม่นหยังแม่นหยัง เอ้ย มาเร็ว มาเร็ว แซ่บๆ กินข้าวแล้วก็ว่า เฮ็ดทำความสะอาดบ้านต่อ เฮ็ดทำความสะอาดบ้านแล้วก็ว่าสิออกไปปลูกผัก ปลูกผักปลูกหญ้าพอได้กินนำครับ นำเพิ่นเนาะ ไปก้นดินปลูกผักเด้อบัดเนี่ย ปลูกผักกินหน้านะหน้าร้อน กับพ่อได้ประหยัดจักหน่อย ตอนนี้ผักหญ้าอยู่นำป่ากับพ่อได้กินอยู่จ้า นำฮั้วนำสวน เก็บกินเบิด ว่ามันเป็นผัก <laughs> ผักยังกินได้ก็นำมันลงไป มีแต่ผักกินได้นะคะ นำป่า sweden นำฮั้วนำสวน เดิ่นบ้าน ป่าหญ้า เป็นผักกินเบิด บ่ต้องปลูก ขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ ผักชี มาแซ่บๆ กินนำกัน ตำบักหุ่ง เผ็ด หยุดเสาร์อาทิตย์เพิ่นว่าวันพักผ่อนเพิ่นว่า จักพักผ่อนเพิ่นเป็นแนวใด ว่าแต่ตื่นขึ้นมาเฮ็ดเวียก สากกะเบือยันเรือรบ ก็ละงึดเจ้าของ พักผ่อนแต่เวลานอนหลับ นี่บ่เขาเอิ้นว่าเมียฝรั่ง คุณนาย <laughs> คุณนาย คุณนายเมียฝรั่ง ย่ำได้สิได้เป็นคุณนายนำเขาบ่เสือเนาะ เฮ็ดแต่เวียกนั่นน่ะ บ่ได้อยู่ได้เซา หยุดเสาร์อาทิตย์ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ความซักผ้าซักแพร ความสะอาดบ้าน บ่เฮ็ดมันก็รก เฮ็ดเอง แซ่บแซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่งกับข้าวเจ้า เข้ากันมับ ตอนปลาแดกฉีก เด้อ ฉีกตอนปลาแดก ข้าวถ้วยบักใหญ่ กินแซ่บ กินนัว แซ่บนัวต้องตำบักหุ่ง มันเหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินอีกรอบ บ่เสีย บ่ดำ สภาพคือเก่า บักหุ่งมันแพง หน่วยหนึ่งก็ตกอยู่ 300 กว่าบาทพุ้น หน่วยละ 100 กว่าโครน เผ็ดเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ เอาเบิดถ้วยบักใหญ่อะแซ่บหลาย จังใดก็ฝากคลิปนี้ไว้นำในเด้อจ้ะเด้อฝากติดตามด้วยนะคะ เมียฝรั่ง in Sweden สวัสดีค่ะ Hej då.